วันนี้เราพาคุณกันมาที่สนามแข่งช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อลองขับรถพลังงานรูปแบบใหม่ที่คุณอาจจะยังไม่คุ้นหูคุ้นตาทำไมต้องบุรีรัมย์คุณถาม หลายๆคนไม่รู้ว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ ถูกพัฒนาและคลอดออกมาจากสนามแข่งทั้งนั้น ไม่ว่าจะมาจากการแข่งขันแบบ F1 หรือการแข่งขัน Endurance แบบเลอมัง 24 ชั่วโมง หรือ Idemitsu Super Endurance 10 ชั่วโมง แบบที่เรามารับชมกันที่บุรีรัมย์วันนี้ ยกตัวอย่างนะครับ เทคโนโลยีเทอร์โบที่ถูกถ่ายทอดจากรถ F1 ณ วันนี้มันมาถึง Eco Car และรถกระบะเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อก่อนเทอร์โบถูกใช้ในเครื่อง Formula 1 ทำให้เราสามารถหาแรงม้าหลักพันได้จากเครื่องเล็กๆ ตอนนี้เทคโนโลยีรถซิ่ง มันเอามาทำให้เครื่องเนี่ยสามารถมีขนาดเล็กลง ผลิตไอเสียน้อยลง และประหยัดน้ำมันมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้รถแรงขึ้นได้อีกด้วย ซึ่งคุณโมริโซะหรือรู้จักกันในนามคุณอากิโอะโตโยดะ Big Boss โตโยต้าลงแข่งเอง เล่นเอง พังเอง เพื่อที่จะได้ทดสอบและทดลองเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นเชื้อเพลิงไฮโดรเจน เชื้อเพลิงสังเคราะห์ และระบบไฮบริดก่อนที่มันจะพร้อมที่จะถูกส่งมาถึงมือพวกเรา ขณะนี้นะครับ ตอนนี้ โตโยต้ายังแปลง พรีอุส ระบบไฮบริดเป็นรถแข่งได้แล้วเลยครับ ไฮบริดเนี่ยมาไกลมากๆ ถ้างั้นแล้วเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าครับ ว่าระบบขับเคลื่อนแบบใหม่ มีอะไรที่คุณจะอยากใช้ได้บ้าง สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่งาน test Secret Lab <laughs> ของ โตโยต้านะครับผมอยู่ที่บุรีรัมย์สนามช้าง International Circuit บุรีรัมย์แต่ว่าอันนี้จะเป็นโซน test drive คือวันนี้เรามี
โอ้
รถหลายหลายแบบ
โห
ที่เป็นคอนเซปต์บ้างหรือขายจริงบ้างก็มีให้ลองเยอะนะ แล้วก็มี Prius ที่วิ่งไปแล้ว
มีพิว
แล้วเราก็จะมีดีเซลไฮบริดตัวกระบะไอรีโว
ที่ผมบอกว่ามันเอา ของ Land Cruiser 250 มาอยู่ในไทยละอ่ะ
ใช่ แล้วก็จะมีกระบะไฟฟ้าเขาบอกระยะทางมาแล้วเขาพูดมาแล้ว 300 โล แต่ไม่บอกแรงม้าแรงบิดอะไรอะไรยังไม่รู้เรื่องนะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวไฮโดรเจน Prius ก็เป็นรถ passenger
รถบ้าน
อันนี้ก็รถสำหรับใช้เอง
ดีเซลไฮบริดใช่ไหม
ใช่เขาอยากให้แบบว่าเป็นไม่ใช่รถเชิงรถบริษัทเนาะเหมือนแบบกระบะส่วนตัว
กระบะส่วนตัว
แล้วเราก็มีตัวแบตเตอรี่
แบตเตอรี่
อันนี้คือพูดตรงๆว่าไม่ได้กะขายตลาดทั่วไปแล้วกันขายเพื่อกลุ่มเฉพาะทางกลุ่มเฉพาะทางจริงๆกลุ่มเฉพาะทางจริงๆเพราะว่ากระบะจริงๆกระบะที่วิ่งตลอด300โลไม่พอหรอก
ใช้งานอ่ะ commercial เลย ขอพูดถึงเรื่องระยะเพิ่มหน่อยไอตัวไฟฟ้า300โลตัวไฮโดรเจนอ่ะ600 โล
600โล ใช่ลืมพูดเลย
ตัวไฮบริดอ่ะ1,200โล
ถ้าต่อไปนี้คุณอยากเติมอะไรคุณได้เติมหมดนะครับผมแต่ถ้าอยากรู้สึกดีคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องเติมอะไรนะฮะ
<laughs> ดูความงดงามของพิวนะฮะ นี่เขาเรียกว่าสวยไร้ที่ติจริงๆเลยทำอะไรก็ไม่ผิดนะ
สวย
ดูดิดูดิโอ
สวย
้
สวยเลย
โอ้เฮ้ยเขาไม่เช็ดไฟท้ายมาให้อ่ะ
สวยอะ ทรงแม่งซิ่งสัตว์อะ ทรงซิ่งอะ
ซิงฮะ
ทรงแม่งซิ่งอะ
ทรงนี้น่าจะวางเครื่องเทอร์โบนะ
กู ไม่ตอนแรกอะกูมองว่าพีอุสอะสมัยแรกๆกูมองว่ามันเป็นรถที่น่าเกลียดน่าโดนเหยียดมากเลยเว้ยแมลงสาบวิ่งได้อะแต่มันออกมาดูดีแล้วอะเหมือนลูกคนที่สามมึงออกมาหล่อแล้วอะ เหมือนมึงทำลูกมาสองคนแรกแล้วแบบอาจจะยัง
ไม่ตอนแรกเนี่ยพีอุสอ่ะมันเป็นอะไรที่ใหม่ใช่ป่ะเขาก็เลยจับกลุ่มคนที่ specific
อ่ะฮะ
ให้มันจับกลุ่มคน
พิสดารนิดนึง
ที่รัก
รักแนวนั้น
โลก รักโลก
แต่นี่มันไม่ใช่กลุ่มคนรักโลกแล้วนี่เขารถซิ่งแล้ว
ตอนนี้รถซิ่งแล้วกูต้องการขายทุกคนแล้ว สวยจริงๆ
สวย สวยว่าทรงนี้นะเอ็นไกด์ของ 17ตีนไม่รู้
ตีน
แต่ไม่น่า Profender น่าจะยังไม่มี
เฮ้ยเรารถญี่ปุ่นก็ต้องใช้ของญี่ปุ่นนี่
เออเป็น
นี่นำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะ
รถญี่ปุ่นกูว่าโช้คเยอรมัน
<laughs> รถเยอรมันกูยังอยากใส่โช้คญี่ปุ่นเลยสัตว์
จบ มันอยู่ที่เราจบที่ไหนได้
โอเค
มันไม่ได้อยู่ที่ต้องเป็นสัญชาติเดียวกันทั้งคัน เราไม่ได้เป้าหมายเราไม่ได้เป็น nationalist ไม่ได้เป็นแบบชาตินิยม เราหมายคือของมันดีหรือเปล่า มันก็มีรถบางประเภท บางสัญชาติที่ผมไม่ชอบ แต่ผม ก็ยังไม่อยากพูดไง ว่าสัญชาติไหน แต่ก็จริง
มันได้ขับ กูไม่ได้ขับ
ไอวิว
กูอยากขับก็พิวนะเอาจริงๆนะ gen เนี้ยโตโยต้าไม่เอาจริงมากแต่มันก็มีคำว่าแต่การที่โตโยต้าทำทรงแบบเนี้ยไอพื้นที่ข้างหลังอะแม่งเล็กลงเยอะคนครอบครัว จะไม่ชอบโตโยต้าเคลมว่าเคลมนะผมไม่รู้ว่าเขาใช้ตัวหน่วยทดสอบอะไรนะหมายถึงหน่วยงานมาตรฐานไหนนะแต่เขาเคลมว่าล้อ19ที่อยู่ในตรงเนี้ย28 โลลิตรแรงม้าเนี่ย เกือบ200แรงม้าประมาณ196ถ้าจำไม่ผิดสู่100เคลม 7.5 วินาทีทำได้ไงวะสำหรับคนที่อยากได้พิยุทธนะครับก็ใช้คำว่ามีความเป็นไปได้สูงมากแล้วกันที่จะเอาเข้ามาเท่าที่ดูจากความเป็นไปได้จากที่คุยกับโตโยต้าแล้วเนี่ยน่าจะเป็นระบบแบบนำเข้าจากญี่ปุ่นเข้ามาจำนวนจำกัดแต่ผมว่าไอ้ที่สำคัญสุดเลยคือเรื่องของราคาเนี่ยพอเป็นรถนำเข้าอ่ะมันโดนภาษี 300% ถ้าได้ต่ำกว่า1.5 ล้านเนี่ยโอ้โหยิ้มถ้าเกิดโตโยต้าอยากทำตลาดง่ายๆแล้วแบบกำไรแน่ๆแล้วแบบไม่ต้องกลัวว่าแบบคนจะไปขายต่อแล้วทำกำไรต่อจากเขาอ่ะ ผมว่าถ้าเขาจะคิดแบบนั้นนะเขาจะขาย1.8 ล้านโตโยต้าเนี่ยเรียนรู้จาก ไอ GR Yaris ไปแล้วแต่เดี๋ยวรอดูกันปีหน้าว่ามันจะออกมาเป็นยังไงตอนนี้มิสเตอร์บูบดีของเราก็กำลังจะขึ้น Revo ตัวดีเซลไฮบริดแล้วนะครับความแรงความดึงความ feeling อะไรอย่างเงี้ยมันจะประมาณเครื่อง V6 ดีเซลไอคันเนี้ย
เทียบกับตัวดีเซล
เรตติ้งของการลากจูงอ่ะ
ทั่วๆไปนะครับ
สูงที่สุด 3,000 กิโล 3,500 เหรอ 3,500 กิโลไอ BEV คันเนี้ยเขาเขียนว่า0แล้วก็ไอตัวไฮโดรเจนนั่นเขาเขียนว่า 1,500 โล BEV ก็โตโยต้าเขาก็บอกแล้วว่าไอ use case ของ BEV มันจะในเชิงของ short distance ที่วิ่งในแบบเป็น circuit fixed route มากกว่า ตัวอย่างการใช้งานคือคุณอยู่ในสนามแข่งรถ คุณอยู่ใน construction site ไซต์ก่อสร้าง คุณอยู่ในเหมือง คุณใช้งานมันเสร็จใช่ไหม คุณไม่ต้องออกนอกเส้นทางเพื่อไปออกไปเติมน้ำมัน คุณชาร์จกลับมาชาร์จที่ทำงานได้เลย คุณชาร์จที่สมมุติคุณอยู่ในเหมืองอ่ะคุณก็คงเหมือนมีที่สถานที่ชาร์จรถสำหรับแบบรถที่แบบเอามาใช้งานใน circuit ของคุณอะ short distance คือเห็นไอ เหมือนที่เหมือนเหล็กกันโคลงที่ต่ออยู่กับคำว่า Hilux ไหมพอเราเอา มอเตอร์ไฟฟ้ามาใส่อ่ะมันเปลี่ยนระบบการขับเคลื่อนจากเดิมที่เราจะมีเครื่องหมุนเกียร์เกียร์หมุนเพลาเพลาหมุน diff หลังเฟืองหลัง แล้วเฟืองหลังก็จะไปต่อกับล้อ ซึ่งมันจะเป็นคานแข็งชิ้นเดียวตรงเฟืองกลาง เฟืองหลังกลาง แล้วก็แยกซ้ายขวา นึกภาพออกใช่ไหม แต่พอเราทำเป็นแบบเนี้ยเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า เขาไม่สามารถเอาเหมือนกับให้มันเป็นชิ้นเดียวทำให้มันเสียความเป็น solid axle ออกไป แต่ โตโยต้าเขาก็บอกว่าเออเขายังอยากให้มันได้feel ช่วงล่างแบบเดิมอยู่ ให้มันสามารถ flex ขึ้นลงแบบนี้ได้นึกออกปะนี่ข้อดีของรถที่เป็นช่วงล่างแบบคานแข็งคือมันสามารถเวลามันไปออฟโรดเงี้ย มันสามารถ flex ตัวได้เยอะแบบซ้ายขึ้นมาขวามันจะลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไอ้ก้อนที่มันมีสติกเกอร์ Hilux แปะอยู่อะทาง engineer ญี่ปุ่นของโตโยต้าเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นชิ้นที่ทำหน้าที่ให้ตัวช่วงล่างหลังของไอ้ตัวกระบะพลังงานทางเลือกเนี่ยสามารถ flex ตัวได้เหมือนกับกระบะที่เป็นแบบเชื้อเพลิงน้ำมันปกติเนาะแล้วก็เราก็จะเห็นว่าตัวแหนบอะถูกขยับลงมาต่ำกว่าเดิมเยอะเลยโช้คกับเพลาเอ้ยโช้คกับแหนบจะอยู่ด้วยกันเนาะอันนี้โช้คขยับไปอยู่ด้านหน้าไกลพอสมควรเลยเอออีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือว่าไอตัวมอเตอร์ตรงเนี้ย คราวนี้มันเมาส์กับเฟรมละเวลาเราขับไปอ่ะพอมันเมาส์กับเฟรมอ่ะตัวแชสซีมันขยับตามถนนอยู่แล้ว เราก็เลยจะเห็นว่าไอตัวมอเตอร์ข้างหลังอ่ะมันจะมีการดิ้นตามถนนไปเรื่อยๆเลย แล้วมันจะดิ้นแยกกับช่วงล่าง เพราะว่ามันไม่ได้เมาส์กับช่วงล่างละ มันเมาส์แยกอยู่กับเฟรม แล้วก็เป็นปล่อยมาเป็นขาสองขาอย่างงี้ใช่ปะ
เขาขับสองข้าง
เออเป็นเพลาขับสองข้างแยกซ้ายขวาอิสระ แล้วก็จะมีไอตัวที่ผมบอกอะที่มันจะพยายามยึดให้มันเป็นชิ้นเดียว ให้มัน feel เหมือนรถ solid axle
ลักษณะคือเหมือนกันโคลงที่ใหญ่มาก
เออ จะมองอย่างนั้นก็ได้เป็นเหล็กกันโคลงแบบ อันเท่าเสาตอม่อไฮโดรเจนก็หลักการเหมือนไอ้ BEV แหละ แต่แค่เขาผลิตพลังงานไฟฟ้าจากตรงนี้เลย เราเติมไฮโดรเจน เราผลิตไฮโดรเจนก่อนนะ เราต้องผลิตไฮโดรเจนด้วย แล้วเราก็เติมตัวรถเนี่ย มันก็จะมีระบบแปลงไฮโดรเจนอ่ะเป็นพลังงานอยู่ในรถ แล้วมันก็เอาไอ้พลังงานที่แปลงจากไฮโดรเจนตรงนั้นอ่ะมาปั่นมอเตอร์หลัง
เอาจริงๆว่า สามคันเนี้ยความรู้สึกในอัตราเร่งอ่ะไอพวก
เอียดเลยนะเมื่อกี้
BEV ไอพวกที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยไม่ว่าจะทางมันจะมาจากแบตเตอรี่หรือต้นทางมาจากไฮโดรเจนอย่างเงี้ยมันขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า character มันเหมือนกันเว้ยต้นกดได้เลยกลาง ก็พอไหล แต่ว่าปลายก็จะแห้งๆก็เลย
แผ่วซึ่งมันจะกลับกันกับ
รถเครื่อง
รถเครื่อง
รถเครื่องต้นมาช้ากว่าจะตื่นมันมาปลายแล้วรถเครื่องอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วสามคันนี้ก็ทุกอย่างอ่ะหมายถึงว่าในเชิงของเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแรงม้าตัวเลขที่แบบเจาะจงจริงๆอ่ะเขายังไม่สรุปกันจนกว่าจะเสร็จอ่ะค่อยคุยกันอีกทีทีเดียวเพราะว่าถ้าเกิดว่า
Final Spec เนาะ
พอสเปคไม่ final เดี๋ยวข่าวออกไปก่อนเดี๋ยว
คนคาดหวัง
ความเข้าใจมันจะคลาดเคลื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเขาก็เลยยังไม่กล้าบอกอะไร นะครับ
เป็นไงบ้างครับมิสเตอร์บูบาเดฮะ
พี่อุ๊ดนะครับตอน
Does it drive well as it looks bruh?
เอ้ยมันขับแบบปกติมากเลยนะในเชิงที่ไอ้จริงๆอะตอนแรกอะเหมือนมี torque steer นิดนึงด้วยตอนกด0 ถึง 100อะ
บางคนออกแล้วล้อเอียนเลย
ใช่
แรงมันเยอะ
คือแรงมันเยอะคือเหมือนแบบว่าล้อหน้าแย่งพวงมาลัยอ่ะนั่นคือ torque steer ก็คือเหมือนถึงว่า พวงล้อหน้าเนี่ยมันดึงพวงมาลัยตามออกไปแต่ต้องคุมนิดนึงเรื่อง0ถึง100อ่ะเขาก็ประมาณก็7วิบวกลบอ่ะพอเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนี
ด
แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปดูแบบรถ 3.8 อะไรเงี้ยนะมันก็แบบว่ามันก็ไม่ได้บ้าพลังอะไรแต่ก็คิดว่าในเรื่องของการhandling เบรกคันเร่งอะไรคือตอบสนองโอเคเลยนะ
มันน่าจะอยู่ในสเกลการขับขี่ใกล้เคียงกับ CHR ประมาณนั้นไหม
ถ้าเอาความสปอร์ตอะลดจาก CHR ลงมาอีก
What จริงเหรอ
ไม่สปอร์ตเท่า CHR
ว้าว
ถามกูนะความคมของพวงมาลัย CHR GR Sport คมกว่า ช่วงล่างเนี่ยติดไปทาง firm นิดนึงคือ
ยังกึบๆอยู่ปะ
กึบกึบสไตล์แบบกึบกึบกึบแบบแข็งแรงอ่ะ firm แบบแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ firm แข็งเนาะ
ไม่ได้ firm สถาน
ไม่สถานไม่สถานไม่สถานคือมันจะบอกว่ามันนุ่มไปเลยมันก็ไม่ใช่จะ firm ไปเลยกลมกล่อมแล้วกัน
กลมกล่อม
กลมกล่อมกลมกล่อม
สไตล์ TNGA
ใช่แล้วก็ที่เอาจริงๆแล้ว impression จริงๆเลยนะ impression จริงๆเลยอ่ะคือตำแหน่งการนั่งเว้ยมัน low down มากแบบตำแหน่งนั่งคือแบบรถแบบมันนั่งเตี้ยมันแบบมันดูแบบซิ่งอ่ะ เพราะว่าที่เราไปขับ GR ไอ CHR มันเป็นนั่งสูงไง
รถยกสูงด้วย
แล้วรถสูงด้วยแล้วมันนั่งสูงด้วยแต่พอนี้นั่งเตี้ยแบบโอ้โหแม่งน่าขับไปหมดเลยอ่ะพอมันนั่งเตี้ยแล้วแบบนั่นแหละ
ใช่ใช่
impression ที่ได้จริงๆอ่ะคือแบบตำแหน่งที่นั่งเนาะแล้วเรื่องจริงๆอ่ะเราผ่านรถมาเยอะรถไฮบริดมาเยอะไงมันก็เลยอาจจะแบบไม่ได้มีอะไรใหม่สำหรับเราอ่ะหรือคนที่ดูอยู่อ่ะเคยใช้ไฮบริดโตโยต้า หรือไฮบริดเล็กซัส เรียกไฮบริดเล็กซัสก็ได้หรือไฮบริดโตโยต้าเนี้ยมันก็เป็น character เดิมไอ้ character เดียวกันก็คือเป็น character ของรถไฮบริด ที่มีพละกำลังที่ดีและประหยัดน้ำมันอ่ะเอางี้แล้วกันกูขอเรียกอย่างนี้แล้วกันเป็นอัลติสที่ดีขึ้นทุกอย่าง
อ่า อ๋อ นี่เห็นภาพ
พูดเลยว่ามันเหมือนเป็นโคโรล่าอัลติสไฮบริดที่ดีขึ้นทุกมิติ
อันนี้เห็นภาพอันนี้เห็นภาพ
ก็สำหรับความรู้สึกวันนี้ก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามสกู๊ปนี้นะครับผมกับการทดลองรถเชื้อเพลิงที่มีความเป็นไปได้ในอนาคตทุกรูปแบบ
ขายแน่ไม่ต้องเป็นไปได้หรอก
ไม่ว่าจะเป็นตัวไฮบริด
อ่า
เบนซินไฮบริดดีเซล
อืม
ตัวแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ไฟฟ้า 100% แล้วก็ตัวไฮโดรเจนแบตเตอรี่ EV
อันนี้ขาดแค่อะไรรู้ป่ะ e-fuel
ใช่ EV อยู่ข้างในนู้น
แต่ e-fuel อยู่ข้างในนู้น เราไม่ได้ขับเป็นรถแข่ง
EV อยู่ข้างในนู้น ไงก็วันนี้ ขอบคุณครับ